สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เครื่องฟอกอากาศนะครับ สั่งซื้อจากเว็บ Shopee Lazada นะครับ หรือว่าร้านค้าใกล้บ้านนะครับ เป็นยี่ห้อ xpX นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องจีนนะครับ แล้วก็ ทางไทยเราสั่งมาแล้วก็ ตราเป็นแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับออกมานะครับ เราจะเลือกแบรนด์อะไรก็ได้นะครับ อันนี้เลือกมาเป็นตัว xpX นะครับ ฟังก์ชันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับ แล้วก็คู่มือที่เราอ่านกันทุกครั้งนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะมาลองเสียบปลั๊กนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นหน้าหน้าจอเป็นจอสัมผัสนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบุว่าอากาศดีหรือไม่ดีหรือว่าอากาศทั่วไปนะครับ ธรรมดานะครับ เราก็จะปรับสามารถปรับโหมดได้นะครับ ตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ เพิ่มความเร็วลมได้นะครับ อันนี้ก็แรงสุดนะครับ แต่ถ้าเราปรับนี้มันจะไม่ไม่ใช่โหมดออโต้นะครับ เราต้อง อันนี้เป็นโหมดกลางคืนนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โหมดจะเป็นโหมดออโต้ขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ อันนี้อากาศในห้องนะครับ เมื่อเมื่อกี้เป็นอากาศทั่วไปนะครับ ตอนนี้เป็นอากาศดีละนะครับ PM สอง สอง PM สองจุดห้า นะครับ วัดได้ประมาณ สามสิบหก นะครับ ตอนนี้นะครับ ดูดูอากาศเข้าจะเข้าด้านข้างนะครับ แล้วก็จะออกด้านบนนะครับ แล้วก็ช่องตัวนี้นะครับ เป็นช่องเซ็นเซอร์วัดค่า PM นะครับ มีโหมดภาษาไทยด้วยนะครับ สนใจก็ลองเลือกซื้อได้นะครับ แล้วบางท่านนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดดูแป๊บนึงนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ บางท่านไม่ทราบนะครับว่าแกะดูไส้กรองยังไงนะครับ ตัวนี้จะแกะ มันจะมีหมุดด้านล่างนะครับ ให้ดึงหมุดขึ้นครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ถอยลงมานะครับ มันจะมีสลักตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เราก็จะเจอไส้กรองนะครับ แกะข้างบนออกแบบนี้นะครับ ไส้กรองจะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเป็นคาร์บอนนะครับ เม็ดคาร์บอนนะครับ อันนี้พัดลมดูดนะครับ บางท่านซื้อมานะครับ อ่าไม่ได้แกะดูข้างในนะครับ มันจะมีพลาสติกหุ้ม หุ้มตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ต้องแกะพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ดันเข้านะครับ ดันให้สลักมันเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็กดลงได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แนะนำให้เปิดหมวด ออโต้ไว้นะครับ อันนี้เป็นออโต้นะครับ โอเคครับผม